คนที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉัน
คะแนนโหวตนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เอฟ ซี ทางบ้านที่เข้ามารับชมนะครับบนในรายการของเรา
เดินไปช้าๆให้เราได้
เนี่ยมองนี่มัน ที่เดิมเหรอแม่
โลกของฉันใน
ได้มาแบบไหน
มองเนี่ยคือมัวล่ะ
เพราะเมื่อก่อนนะเราก็เอาก้อนอิฐมามาเทิร์นขึ้นสอง
อืม
อันแล้วก็ให้มัน เท่ากันกับที่นั่งอะนะคะ
แล้วโตล่ะแล้วแล้วพื้นล่ะตอนนั้นเราใช้เก้าอี้อะไรมันสูง
มีอย่างนอนแต่ว่าพอเท่านี้มีมีเนี่ยมาช่องเถื่อนอยู่ครับเพราะว่า
อืม พี่หนุ่มปีเมื่อกี้เรามีอะไรรองพื้นอยู่หรอ
ฮะ
ปีเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้มันมีอะไรรองพื้นไหมโต๊ะ
ไม่มี หมายถึงว่า
มองกรรมการนั่งนี่แม่
บ่ได้ครับธรรมดาเลยแบบแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าไม่ยิ่งตกแต่งให้ ไม่มันมีผ่ามีผ่าปู
เรียกว่ากรรมการกรรมการอยู่นี่บ่
บ่ได้ยกสั้นนี่ธรรมดาเลย
จังมากรรมการอยู่นี่ก็บอกมันมัน ปีเมื่อกี้กับมันกับว่ามัน มันอยู่กับเบื้องหลังพูดไหมมันบ่คือกรรมการเขาต้อง
อยากแยกอย่างนี้
ปิดประตูนั้น
ก็อยู่ค่ะ
อยู่ข้างมันก็จะเห็นมันไม่เห็นความ
เนียน ไม่เห็นไม่เห็นภาพรวม
ภาพรวมเด้ อืม
ก็ต้องเบื้องหลังก็ต้องง่าย
มันต้องอยู่ข้างอย่างเดียว
ข้างกับเพราะอะไรมันบ่กลางมองในกลาง
อันนี้มันอันเดียววิ่งหนีกับว่าได้มัน มันมันมันอยู่ว่ามีไปฟังข้างนี้ติดยาก
ครับ
หรือจะแบ่งเอามันฟรีเมื่อกี้หรอ
นี่อย่างหนึ่งถ้าเหรียญที่หลังห้างที่ให้มันสูงขึ้น ที่หลังรถนี่
จริงๆแล้วอ่ะข้างหน้าน่ะ
ได้นะ
แต่ว่าแค่ตอนนี้เรามองว่าแค่ว่ามันต่ำมันต่ำในข้างหน้าสุดมันต่ำไง
ก็ตอนนั้นมันเห็นถ้าภาพนั่งนะ ตอนโจอีมากในวัดมาก
แต่เขาทำมันนั้นขึ้น
ยก stage เพิ่ม
พี่โจคือพี่โจแกอยู่อยู่ข้างหน้าดิตอนแกมาออดิชั่นเด็กก็สูงขึ้นข้างหน้า
เอาสเตจว่างเลย
มีกี่อัน
ถ้าเดี๋ยวผมที่หลังรถนี่
stage แล้วก็ไม้แผ่น
โอ้มันสิพ่อบอ
ไม้แผ่นทับว่าง
เนี่ย ผมบ้างเหลือ
แล้วก็มันก็เลย ก็อยู่ตรงนี้
ต้องขอบครับ ยังอะไรกินเลย
อ่านโปรแกรม มีคนอย่างนี้ เจ้าอย่างนี้
กรรมการ กรรมการสามคน
ของหนังว่าว่าง แล้วสองแผ่นเรียงเลย
ไม่เผื่อบอสมันมาลงไงสี่สี่ที่นั่งสี่ที่นั่ง
สี่สี่ที่กับบอส
ได้ไหม มันจะมันมันจะบังอันนี้ไหมมันจะบังอันจอไหมล่ะ
ฟังแค่ละ
ทำมาบังงาม
ฟังแค่ละ คือจอนซ้ำก็ถึงแค่ก็ดีเลย
ผู้ไก่มันดิบ่งาม
เพราะว่ากล่อง
หรือว่าหรือว่าถ้าอยู่มองกลางเนี่ยเขาเขาสามารถดีไซน์มันถอดอะไรน้องสูงก็ได้
ถอดก็ได้แล้วก็ถอดในเรื่องไงแล้วมันเบิดแพงเนาะ
ถ้า ถ้าอยู่ข้างบนเหรอ
บนไหน
สูงโหดบ่
นอกจากอยู่ทางเทิงเลยนะ
สูงโหดบ่
สูงโพด
จังสิเห็นแบบ
อยู่ข้างเทิงแล้วก็อันเทสแตนขึ้น
ฟ้าที่อยู่อยู่ปุ่นเลยติ แล้วแล้วกล้องไปจับยังไง
เราก็ตั้งกล้องต่างหากเลยตัวนั้นตัวนั้นมันต้องตั้งกล้อง
โอโปแล้ว
เอาเป็นโกโปรบ่ ยิ่งไม่เอาบ่
กล้องใหญ่เลยเหรอมันจะชัด
กล่องใหญ่ดีกว่าจังชัด
ยิ่งจากข้างล่างไป
แล้วเวลาคอมเมนต์ก็กรรมการไอ้พิธีกรพิธีกรก็อยู่ตรงนู้นแล้วก็ถามช่วงบนใช่
อืมก็ตั้งทางเทิงเลย
ใช่
ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
เราก็ทำเป็นจอ
ถ้าบ้านทางเทิง
ได้ยินอยู่ใน
จอ
ก็เห็นชัด
บอสได้ยินชัดอยู่เดี
ทำเป็น
กว่า
กรรมการจอเล็กนักแสดงจอใหญ่ก็ได้หรือว่ากรรมการจอใหญ่นักแสดงจอเล็ก
ข้างบนก็ตั้งเอาบอก ตั้งเหมือนที่เอามาตั้งบอกเพราะมันมันมันต่ำอยู่ที่ข้างบน
แต่ข้างบนน่ะถ้าเป็นโต๊ะน่ะมันมันอยู่ซ้ำนี้ข้างบนซ้ำปูน เวลานั่งกับสูสีแต่ว่าถ้าที่ยกขึ้นนี่คือก็ได้
โอเคเบิกไปฉันโอเคเบิกไปห้อง
ว่าทางเทิง
เวทีชีวิต กำลังเตรียมงานนะครับลูกๆก็ไปพากันไปซ้อม บอสก็เตรียมงาน
พักซ้อมเด้อเขาเห็นเลย
คือว่าเปิดไฟเปิดอย่างพระกายูมิดยูมีแท้ สวัสดีครับ หืม ปาดมือที่หรอ สุดสุด สุดสุด สุดสุดพี่น้องทางเขาก็สุดๆแล้ว สวัสดีครับ เฟลเขาเบน ไปเบิ่งหมออยู่กรรมการครับพี่น้องกรรมการกิติมาศักดิ์
แอบดูค่ะมาแอบดูทีมบีซ้อมค่ะ
เป็นไรอ่ะทีม ทีมบีเขา รีซ้อมตลอดเลย กรรมการ กรรมการอยู่ทั้งเครื่องด้วยตา ใช่ไหมโต๊ะขาวมันจะพอดีใช่ไหม
ว่าได้ยก หรือว่าตามมาค่ะ ถ้าทางนี้
โต๊ะสูงโต๊ะสูงทำอยู่วะนี่ เยี่ยมดีบ่
เกือบเกือบ
โต๊ะขาวหน่อยมันมอง
แน่นครับซ้ำๆ
เออมุมนี้กรรมการก็จะก็จะชื่นชอบอยู่หรอก
พอดีเลย
อืม
บ่บ่อันนี้ดอก
นั่งมันบอกพอดี
แน่นครับพอดีบ่ได้ตัวเลยนี่ถ้าอยู่หมองนี้
แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย
อืม
กล้องเขาก็
งั้นเอานี้ก็ได้
ตั้งทางเพิ่น
กรรมการอยู่มุมนี้ก็ได้ มีที่จอด food truck ไหมมาเลย food truck บ้านไหนมาเลย
มีครับแจ้งแจ้งมาเลยนะคะเดี๋ยวจะล็อกที่ที่จอดให้
food truck มา เขาบอกมีที่จอด food truck บอสั่น
ห้านะอย่าลืม
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีแล้วสามคัน สำหรับพรุ่งนี้
พันหา
ไม่ไม่
อืม
อันนี้อันนี้ค่าจอดห้าร้อยบาท
อ๋อ
ขอเสียไฟ
ก็แจ้งมาก็แจ้งมาให้แหละ
ใช่ขอเสียไฟ
ตอนนี้มาแล้วสามคัน
ค่ะสามคัน
ใครอยากเสริมทัพ อาหาร food truck ผู้ใดอยากเสริมทัพ
แจ้งมาเลย
support อาหารให้ลูกๆในค่ายตัวเกียวได้กินรับประทานกัน อะไรเพิ่นคุยกับพี่น้องเอ้ยไปคุยกันคุยกันไม่ค่อยยันมูในมูนอันนั้นอันนี้
เออ
ซุบซิบได้ซุบซิบ
เอาตรงนี้น้อง
ตรงนี้เหรอ
ให้แม่เป็นคนจัดการเลยเด้อเป็นสี่ที่นั่งของบอสที่นั่งหนึ่ง
ได้ครับ
จ้ะ
ไม่กินคู่แล้วมาให้ ที่ผมสั่งทีมเบื้องหลัง
อ๋อ อย่าลืมกดซื้อบัตรนะครับมุมนี้กรรมการจะอยู่มุมนี้นะครับ กรรมการอยู่บนมุมนี้นะครับ บอกเลยว่า บ้านฮักพยาบาลฟินแลนด์สองคันโอเค พี่อัชราฟินแลนด์ บ้านฮักพยาบาลฟินสองคันนะครับมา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 เอามาเลย ส่งลิงก์ให้หน่อยครับบอสได้ครับเดี๋ยวแอดมินส่งให้แอดมินติ๊กส่งลิงก์เร็ว
กำลังส่ง
แม่อย่าลืมสปอนเซอร์แต่ที่ไม่ไม่มีเอาออกกันหน่อยเด้อ
นี่ค่ะตัดแล้ว
ใช่ไหม เอาอัน
ถือหาว อันมือแรงที่สร้างเพิ่มอยู่ป่ะครับ
อะไร สร้างอะไรคนหลายกระดอก
เอาเท่าใด ก็สั่ง
หลบเริ่มที่ไหมเนี่ยหลบหลบ
ให้คู่บิกกี้รวม
ไอ้ผู้พิกีเริ่มที่อะไรมาทุกที่มีคนจะคน
คู่ครับคู่บิ๊ก คู่บิ๊กสกี้ คู่บิ๊กกี้
กรรมการอยู่ตรงนี้นะครับกรรมการจะอยู่จะอยู่มุมนี้ กรรมการที่นั่งนี่ตัดสินในหมองนี่ พี่ดิวธีรพัฒน์ที่นั่งนี่ นานุ่นอยู่หมองนี่
สองร้อย
สองร้อยคนล่ะมันก็สองร้อยจริงๆเพราะมันซ้อม คนละทีมไม่กี่คนหกสิบสี่สิบห้าสิบ
อันอันนี้ให้ให้สติขึ้น อือฮึ แต่ว่าตอนมืออื่นอ่ะบ่มีปัญหาแต่ว่ามือเนี่ยช่วงแรก
สามสิบคนเลยเหรอแดนเซอร์น่ะ ป๊าด
ฮะ ที่เดิมก็ได้ ใช่ ใช่
เขาไม่ได้มีของเขาเขาไม่ได้มีมาทับเราใช่ไหม ไม่ได้มีอะไรมาซ้ำเราใช่ไหมนากิน
ไม่เห็นนะเพราะว่าแต่พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้ไม่ห่วง
เมื่ออะไร
ทุ่มหนึ่งใช่ครับ
อุ้ย
ซุ่มแล้วแล้วเขากับบ๊อบเขาแยกย้ายเลยดิ คือทีมเอนี่ทีมเอเขาก็แยกย้ายอะดิ
เออ พูดแต่ว่าเขาเขาเขาไม่รวมกันดิ
เขาซ้อมแล้วเขาก็แยกย้ายแล้ว
ถ้าซ้อมเสร็จเขาหนีเลยดิ
เออเขาเขาซ้อมแล้วเขาแตกนี่ซ้อมแล้วเขาก็แตกนี่
มือยังเอาดีกว่า
ร่อยวะ
มือยังเอาอะไร
ร่อยพอดีวะ
แต่เขาต้องมาแต่เขาต้องมาขายบัตรเหมือนเดิม เอาฉันอยากให้ทุกคนมามาแล้วก็มา present ว่าทีมตัวเองมีใครบ้างอะไรอยู่นะ
อร่อยหนึ่ง
ก็ต้องมาไล่ใครบัตร
วันนี้วันนี้มามาตุ่มเหมือนกันอร่อยหนึ่ง
อร่อยหนึ่งพูด
เขาจะมาตุ่มเหมือนเรา
อย่าลืมบินนะจ๊ะ
แต่แต่แดดแต่แดดแต่แดดแต่แด
เบี้ยนนะโทษโทษหานัตตี้เด้อนั่งเป็นห่วงว่าอย่างมึงผู้ชายคลิปให้บอส
ดแต่
นั่งมานั่งสีมาอยู่ค่ะไม่คิดว่ามันบินบ่อยู่
ไปใส่
ผมไปทายเล็กน้อยเหมือนกัน
บอนัตตี้เราคิดว่ามันบินบ่อยู่
อ๋อ
ผมกับแม่คือเขาอ่ะนะพี่
ผมเลยมาเห็นมัน
หนึ่งพันเจ็ดร้อยท่านซื้อบัตรหรือยังจ๊ะ นี่คือการเป่าประกาศการขายบัตรขายตั๋วแล้วเด้อมืออื่นแสดงมืออื่นเด้อ C ทีมเด้อพี่น้องทีม C ทีม A ทีม D และทีม B คุณชอบใคร รักใคร จะโหวตใคร นั่นคือ
จ้าโอเคจ้าขอบคุณค่ะ
คำตอบของทุกคนอยู่กับ เอฟ ซี และกรรมการพรุ่งนี้ทั้งสามท่าน บอสบิ๊กไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะครับ ใครว่ามีสิทธิ์ตัดสินได้พี่น้องครับเป็น ผู้เบาซื่อๆอันนี้ของใครทีมใครนี่ ของเธออยู่ทีมใคร
ซี่หรือเปล่า
อาจจะเป็น
ที่สกายมั้ง
โต๊ะ
ทีมสกายเหรอ ตอนนี้มาแล้วนะเจ็ดโหวตใช่ไหม โหวตมาก่อนหน้าแล้วเจ็ดโหวตแล้ว
เอาเป็นโต๊ะเหมือนโต๊ะบาร์ที่มันปรับได้ขึ้นสูงนะเพราะว่ามันจะได้มี
แมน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 แล้วมีไหม
มันต้องเป็นมันจะได้เป็นนี่หน่อยมีมีค่ะในโรงละครมี
เอาเป็นอันเป็นดึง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 มันบอก
ใช่ คือมันโต๊ะเป็นกลมๆเดี่ยวๆของใครเลยสี่อัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟน้ำเป็นชุดๆเลย
อืม
แบบนั้นจะง่ายกว่า
อืมโอเค
เพราะว่าเก้าอี้มันจะยืดขึ้นสูงได้ ไม่เป็นตรงนี้แหละ
บบสูงบ้องไหวบ้องไหนมา
ไม่ค่ะมันเราไม่ได้ไปใกล้ชิดตรงนั้นหมายความว่าเป็นโต๊ะกลม
โอเค
ผม
อ่า น้องคะ
เอามาเลยเออ
เอาอย่าง
ซื้อแล้วจ้า เดี๋ยว รอติดตามนะครับโอเคมุมนี้โอเคเข้าใจแล้วไปหากินเขากัน จะข้ามกัน เขาฟรีเขากวางแล้วเขาอันเขาไร้กัน ใครบุญตัดสินไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะครับ บอบบี้เวียไปได้ไม่มีสิทธิ์ตัดสินนะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกรรมการแล้วก็ผู้ชมทางบ้าน ผมจะเผาซื้อแล้วก็มังเบิงซื้อเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่าย จะนั่งดูและเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย ผนังเรากันเสียงหรือเปล่า
เนี่ยครับ
อันนี้เขาเอาแบบการกันเสียงอย่างดีขนาดการเสียงเลยหนักตุ่มตุ่มตุ่มอยู่
ถ้าเปิดประตูก็ซอดน้องหุ่นก็ได้ เอากินกินจ้าลูกกินกิน
สวัสดีครับ เฮ้ย